สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าบอยรถบ้านที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับเซลแนนซี่อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะยกคาราวานนะคะ รถ SUV ค่ะ มารีวิวให้กับลูกค้าบอยรถบ้านได้รับชมนะคะ ว่าที่บอยรถบ้านของเราเนี่ยมี SUV รุ่นไหนกันบ้างนะคะ อัปเดตให้แบบรัวๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีทั้งรถเข้าใหม่นะคะ ที่แบบว่าใหม่มากๆนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่กำลังอยากได้รถครอบครัวสักหนึ่งคันนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ ลูกค้าไปเริ่มที่คันแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเข้าใหม่เลยค่ะ Honda HR-V นะคะ 1.8 EL นะคะ ปี 2019 ค่ะลูกค้า เลขไมล์เพียง 47,000 โลนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว สภาพกิฟค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าสภาพเกรด A นะคะ ตัวนี้มาด้วยชุดแต่งโมดูโลนะคะ ลูกค้ายางใหม่นะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ book service นะคะ ครบนะคะ กุญแจสำรองครบค่ะลูกค้า บอกได้เลยว่าคันนี้ถ้าใครอยากได้ HR-V อยู่นะคะ คันนี้ควรค่าแก่การเป็นเจ้าของแน่นอนค่ะ ราคาขายนะคะเพียง 799,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า สนใจนะคะอยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะ รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า ไปที่คันต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น signature ของวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ลูกค้า Mitsubishi Xpander 1.5 GT รุ่นท็อปสุดค่ะลูกค้า ปี 2019 ค่ะ ตัวนี้นะคะเลขไมล์เพียง 58,000 โลนะคะ เป็น SUV นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าเดินทางใกล้ไกลนะคะ เจ้า Mitsubishi เอาอยู่แน่นอนนะคะ ใครที่กำลังอยากได้ตัวนี้อยู่นะคะ ราคาขายเพียง 639,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถบ้านคัดพิเศษเกรด A สำหรับลูกค้าบอยรถบ้านเท่านั้นนะคะ คันต่อไปค่ะลูกค้า รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่บอกได้เลยว่าใครหลาย ๆ คนตามหาอยู่แน่นอนนะคะสำหรับเจ้า Ford Everest 2.0 Bi-Turbo คู่นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมพัทค่ะ เป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลขับ 2 นะคะ ปี 2018 ค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะรถสวยมากๆนะคะ ตกแต่งมานะคะ เป็นสีแดงส้มนะคะ ตัดด้วยโลโก้สีดำม้านะคะ แล้วก็แต่งคิ้วล้อพลาสติกตัวนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ เพื่อให้รับกับตัวรถนะคะ บอกได้เลยอย่างที่บอกค่ะ ว่าสวยมากๆ และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้วิ่งเพียง 14,000 โลค่ะลูกค้า ไม่ต้องกลัวนะคะ บอยรถบ้านการันตีให้คุณเลยค่ะว่า เป็นรถบ้านมือเดียว เดิมน็อตไม่เคยขยับ ที่สำคัญไมล์แท้นะคะ ตรวจสอบได้ทุกอย่าง เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ กล้าการันตีนะคะ จากบอยรถบ้านว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน 100%ค่ะนะคะ ใครที่กำลังมองหาเจ้าเอเวอเรสต์ตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็สีนี้อยู่นะคะ บอกได้เลยว่าในท้องตลาดนะคะ มีไม่เยอะนะคะ ใครที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ลูกค้า สามารถรีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
สำหรับ e v e r e s t นะคะ ลูกค้าเรายังมีอีก 1 คันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเครื่อง 2.0 Titanium Plus ขับ 4 นะคะ ปี 2018 ค่ะลูกค้า ตัวนี้ก็บอกเลยว่าถ้าใครที่ชอบสายแบบสีแบบบึกบึนนะคะ ชอบรถสีดำนะคะ e v e r e s t สีดำตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ช่วงล่างดี สมรรถนะดีนะคะ เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงค่ะลูกค้า เอาอยู่ทุกสถานการณ์แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยเหนือใต้ออกตกนะคะ e v e r e s t ตัวนี้นะคะ เอาอยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเครื่อง 2.0 4 wheel drive เกียร์ออโต้นะคะ รถบ้านค่ะ ไมล์ 70,000 กว่าโลนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเสนอขายเพียงในราคา 1,199,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถทักหาเราได้นะคะ จะอยู่จังหวัดไหนๆนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของรถสวยที่บอยรถบ้านนะคะ เรายินดีให้บริการทั่วประเทศไทยนะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็มีรถจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยด้วยค่ะ อยากเป็นเจ้าของเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาที่บอยรถบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าสภาพแบบนี้การันตีจากบอยรถบ้านเลยนะคะ ว่าสวยเดิมจริงๆค่ะคันนี้ค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ โหลูกค้าเยอะมาก วันนี้จัด SUV มาให้ลูกค้าแบบจุกๆเลยนะคะ เพราะบอยรถบ้านของเรานะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกสรรนะคะ มากกว่า 300 คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ SUV นะคะ มีทั้งหมดเลย มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วย ในคลิปนี้ก็มีให้ลูกค้าเลือกทุกยี่ห้อนะคะอ่ะคันต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.4 นะคะ ปี 2015 ขับ 2 ค่ะ ตัวนี้นะคะ รถบ้านสภาพดีนะคะ ใครที่อยากได้ Fortuner สักคันนะคะ ไว้ใช้นะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าสภาพสวยมือเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะซื้อเป็นเงินสดนะคะ เจ้าคันนี้ของเรานะคะ ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ของเราเป็นรถบ้าน ลูกค้าไม่ต้องเสียแวตไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แถมยังได้รถดีมีคุณภาพอีกต่างหากค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ Isuzu กันบ้างนะคะ เมื่อกี้ผ่าน Honda ผ่าน Ford นะคะ ผ่าน Mitsu ผ่าน Toyota มาแล้ว ตัวนี้ Isuzu ค่ะ ตัวนี้ค่ะ Isuzu Mu X นะคะ 1.9 New Onyx นะคะ ปี 2019 ค่ะลูกค้า สีขาวมุก รถสวย ไมล์น้อย และก็คงยังเช่นเดิมค่ะ รถบ้านมือเดียวค่ะ ไม่มีตำหนิน็อตเดิมนะคะ สภาพบอกได้เลยว่าสวยกิฟทุกคันนะคะ ลูกค้า สวยกิฟทุกคันนะคะ ที่จัดมาให้ลูกค้าได้ดูได้ชมตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคัดแต่สินค้าดีเท่านั้นนะคะอ่ะ ตัวนี้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สีขาวมุกสภาพใสไร้ตำหนินะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามานะคะ ขอรูปเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับทางแนนซี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นะคะ แล้วก็ ID Line นะคะ สามารถกิ้งก้างกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะสำหรับเจ้า MU-X รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเรามีให้เลือกนะคะ ทั้งเครื่อง 1.9 ทั้งเครื่อง 2.5 นะคะ สีขาวก็มีนะคะ สีดำก็มีค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้สีอื่นๆ นอกจากนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อสามารถสั่งจองได้เลยนะคะ เราจะไปคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพมาบริการให้กับคุณค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ โอ้โห คันนี้ ใครที่ชอบเดินทางนะคะ ชอบแคมปิ้งนะคะ ลูกค้าชอบเดินทางชอบแคมปิ้งบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยพร้อมใช้งานจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าของเขานะคะ บอกได้เลยลูกค้า พร้อมลุย แล้วก็adventure มากๆนะคะ ลูกค้า คันนี้ ปาเจโร่ค่ะมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต 2.4 GT นะคะ ดีเซลปี 2016 ออโต้ 4 wheel drive ค่ะลูกค้า พร้อมใช้นั้นบอกเลย rack หลังคาด้านบนนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ กันชนหน้านะคะ ลูกค้าติดตั้งมาใหม่นะคะ ตัวนี้ เพราะว่าเจ้าของเก่าชอบเดินทางนะคะ ออกแคมป์ออกอะไรนะคะ ใครที่กำลังอยากจะได้รถครอบครัวสักหนึ่งคัน เพราะว่าชอบเดินทางเช่นกันนะคะ แล้วก็ชอบแคมปิ้งนะคะ ตัวนี้ค่ะ Mitsubishi Pajero 899,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้ารถบ้านรับรถมาเมื่อสักพักเองนะคะ ก่อนที่จะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูค่ะ ใครอยากได้นะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมที่เซลแนนซี่ได้เลยนะคะ คันสุดท้ายของวันนี้ค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ Chevrolet Trailblazer นะคะ ถึงโรงงานเขาจะปิดตัวไปนะคะ แต่เชฟนะคะก็ยังครองใจใครหลาย ๆ คนค่ะ ตัวนี้นะคะ Trailblazer เครื่อง 2.8 นะคะ LTZ รุ่นท็อปสุดค่ะลูกค้า เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน blue blue นะคะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ราคา 500,000 กว่าบาทนะคะ ใครที่อยากได้เชฟ เพราะว่าชอบในแบรนด์ของเขา ชอบในความแข็งแรงของเขานะคะ เรามี Trailblazer เรามี Captiva นะคะ ไว้รอรองรับลูกค้าแล้วค่ะ รถของเราได้รับมาตรฐานทุกคันนะคะ ทีมงานจัดซื้อของเรานะคะ เป็นทีมงานคุณภาพ มืออาชีพนะคะ บอกได้เลยว่าบอยรถบ้านคัดสรรแต่รถดีมีคุณภาพ มาบริการลูกค้าแน่นอนค่ะสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วถูกใจนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเซลแนนซี่ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตรถสวยๆนะคะ ให้ได้ชมแบบนี้บ่อยๆนะคะ ลูกค้าอย่างที่บอกค่ะ อยากได้รถสวย อยากได้รุ่นไหนนะคะ บอยรถบ้านจัดสรรมาให้คุณได้ค่ะ อยากออกรถง่ายๆทำอาชีพอะไรล่ะคะนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาเราได้ค่ะ ให้คำปรึกษาก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ บอกได้เลยว่าบริการดีทั้งก่อนขายและหลังขายค่ะ ซื้อขายกับบอยรถบ้านนะคะ ได้ทั่วประเทศไทยค่ะ ลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ คิดถึงเซลแนนซี่คนแรกได้รถไปใช้งานแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามเซลแนนซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ